สิไปเฮือนไอ้ต้นกันนะครับ เฮ็ดหยังล่ะนั่น พิงหลังบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่คุณตานะครับ พ่อใหญ่ดิดครับพี่น้อง จักปีแล้วก็มื้อ ปีนี้จักปีแล้วพ่อใหญ่ 78 แล้วพี่น้อง 78 ยาย 79 เด้อเนาะ
เออ 79
คุณยายนี่ 79 พี่น้อง 79
ไปที่ปุ้งข้างขานล่ะ
79 แล้ว พ่อใหญ่ 78 นี่ล่ะครับ อยู่เฮือนกันสองเฒ่านั่นล่ะ แล้วก็หลาน
ผู้หาให้กิน
หลานสาวผู้ หลานสาวผู้ดีผู้หนึ่งไปโรงเรียนแล้ว ได้ย้ายมาเรียนใกล้บ้านครับพี่น้อง เพราะว่าในอำเภอมันไกลเนาะครับ มาย้ายมาโรงเรียน โรงเรียนอยู่ไอ้ข้างๆ บ้าน
มีทุน
ข้างๆ บ้านนี่
มีทุนเรียน ก็เลยย้ายโรงเรียน มามัน
บ่
ทุนบ่หลาย
ค่าเทอมน้อยกว่าบ่
เออ ค่าเทอมมันน้อยกว่า
โอ้ ค่าเทอมน้อยกว่า ก็เลยมาย้ายมาโรงเรียนอยู่อีกตำบลหนึ่งครับ เพิ่นฮอด ม.6 คือกัน จักโลเนาะไปดิ บ้านฮ่ม
2 โลกว่า
2-3 โลนี่แหละ 2-3 โลนี่แหละครับพี่น้อง ใกล้ๆ นั่นหลานสาวมันย้ายจากในเมืองมาเรียนอยู่นี่ครับ จั่งไปมาไวง่าย แล้วก็ใกล้ๆ <coughs> นะ อันนี้รดน้ำบ่นี่ บ่แม่นรดน้ำวะ รถดูดส้วม <laughs> รดน้ำ รดน้ำว่าซั่น <laughs> รดน้ำคือสิมีกลิ่น มันบ่แม่นสีฟ้าเนาะ เป็นสีขาวเนาะ รถดูดส้วม
รถดูดส้วม
78 แล้ว ยังไง ให้กินหลายได้แนวคาร่ำเป็นจั่งใด อั่น ขาแข้งเป็นจั่งใด
เออ
บวม
บวมแน่อยู่
รถบวมบวมกินมันบ่ได้บางทีตีนน่ะ
บวมนะครับ
หน้าตา
บวมบ่
เออ
บวมรึอ้วน
บวม
เป็นโรคไต
โรค
บวม
ไตโรคหยัง
โอ้
อ้วน
เป็นนำไตนำแม่นบ่
เออไตบ่ทำงาน
บ่แม่นแต่ว่า อั่น เส้นเลือดตีบนี่ไคแหน่แล้วแม่นบ่
บ่ไต ก็ไประยะ3ระยะ4น่ะ
โอ้
ไตระยะ3ระยะ4ก็สิไปล่ะ
ก็สิไป
ก็ อย่ากินแนวคาร่ำหลายเด้อ
บ่กะลำแล้วกินแต่เป็ดแต่เค็ม
กินน้ำเปล่าหลายหลาย กินน้ำเปล่าหลายหลาย
เออ
กินยาหมอ
กินแต่เป็ดแต่เค็มกินแต่น้ำเย็น
กินยาหมอนั่นล่ะ
ก็สิ
แต่ว่า อั่น หม้อง อันนั้นดีขึ้นแล้วเดะเนาะ หม้องมันบ่แล่น มัน
อืม
เลือดบ่แล่น หม้องใดว่าก็ว่าช้ำนั่น มันเซาช้ำแล้วบ่
เช้ามันกำลังเกิดมาเมื่อวานนี่ หมดนี่
โอ้ มันช้ำ โอ้ มันช้ำ มันแดง
นี่เอาไปให้ใส่นี่ไว้
แดง
มันเป็นหยังมันเลือดมันบ่แล่น
จ้ะ
เลือดบ่แล่นบ่หยังกินได้แพ้ยาคือ
มาบ่
ทำนองนั่นคือ กินยาหลาย
โอ้ กินยาหลายเกิน
กินคันบ่กินก็บ่เซา
ปานนั้น
จ้า
ไปบ่ได้ คันบ่กินก็ไปบ่ได้
โอ้ ก็แม่นตั่ว
เออ ไปบ่เป็น
มันหม้อง อั่น
ต้องกิน
หม้องเรา อั่น ที่ว่า มันอ่อนแรง มันมีแรงกว่าเก่าบ่
เออ มันมีแห้งก็มันข้างขวานี่มันบ่แข็งแรง
บ่ มันก็มีแรงกว่าเก่า
เออก็ทำมีแห้งก็ทำเก่านั่นนะ
รึจั่งใด
เพราะมันเก่า
จักเห็นได้จับ
อืม
เห็น อั่น ได้จับขึ้นจับหยังนะ
เออ นี่มี
เห็นได้จับเอา
แห้งกว่าเก่าอยู่ดอกไปกินยา
โอ้
เออกินยาหมอโรงพยาบาลแหน่กินยาอันซื้อแหน่ยาตลาดแหน่
ยาหมอโรงบาล โอ้
เจ้ามันบ่เศร้า
ทั่วที่ทั่วแดนกินต้นที่ยา มาแต่พอไปได้ก็เอาว่ะ
จ้า บัดนี้ก็สิ อั่น ส่งยาออกไปนาเดะเนาะ
เออ
แล้วก็สิไปรับเอา อั่น หลวงพ่อบ่อยู่ไส
เออหลวงพ่อก็ไปกันทลมนำ
หลวงพ่ออยู่ไสล่ะ
นี่อยู่วัดป่านี่
โอ้ อยู่ในวัดป่า
ไปวัดป่านี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวจักหน่อยก่อนซั้น อาบน้ำแล้วจั่งออกไป จั่งไปพร้อมกัน
เออเอาใส่ก็ได้นะ
ลูกก็ไปอาบที่ล่ะ
ไปอาบไป
อาบน้ำแล้วไปพร้อมกัน เพราะว่าสิไปต่อรถไป
เออ
อั่น เรือน
เออเออนั่นแหละ
ไอ้ต้นวิมลชัย
ไปแต่เดียวมันแล้วเลย
ขึ้นเรือนใหม่มื้ออื่น
มันจะบ่เปลืองน้ำมัน <laughs> ไปเอาน้ำมันไหนซะ
นี่เด้อพี่น้อง ไป อั่น ขึ้นไปต่อรถก็ไปคันนี้เด้อพี่น้องรถส่วนตัว
เออไปรถซาเล้งนี่แหละ
คันมีรถส่วนตัวสิพาไปเบิดนี่ล่ะ แต่ว่ามันหากบ่ทันมา มันหากบ่ทันมา บ่ทันถึงเวลา มันบ่ทันถึงเวลา
เวลาใด
เดี๋ยวก็ดีดอก เอาท่านี้แหละครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องครับกดกระดิ่งเพื่อบ่ข้ามทุกการ อัปเดตแล้วครับพี่น้องครับกดกระดิ่งแล้วมันสิแจ้งเตือนทันทีครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับลาไปกับคุณตาคุณยายครับสิออกไปนาไปสามเขาว่าซั่นพี่น้องเอ้าแค่นี้แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
จับหญ้านำเขาอึดบ่อยากหญ้าหลายโพดเขาบ่มี
ไปเอาหญ้าออก อุ้ยจะเป็นแข็งแรง
น้ำท่วมเขาเบิด
น้ำท่วมเขาครับบ้านซ่า
งานสามันหมูคุณโมเขาน้ำท่วมน้ำบ้านโมดีเขา
เอาน้ำท่วมซ้ำ
ว่าง่ายน้ำท่วม
โอ้อันนี้เรามาเส้นวัดป่า เส้นวัดป่าพี่น้องเส้นวัด วัดอันเณรคำครับ เข้าทางหมู่บ้าน โอ้ โคอยู่ข้าง เออ เออ
ตายไปทาง
ไปตาหาเห็ดแท้ ปึ๊บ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  นี่ หล่อมาก อันนี้เป็นบรรยากาศแบบ real time นะครับ real time มากๆแล้วก็สดมากๆ18พี่น้อง เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เดี๋ยวเสื้อหลังกับสีขาวให้มึงเจ้านั่งเลย เนี่ยเพิ่นสิขึ้นเดี๋ยวนี้บ่ นมัสการครับ อ๋อหลวงพ่อ
แต่ต้องแต่อยู่ หา
มาล่ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ <laughs>
โอ้มีดาราดังด้วยเนี่ย
อ้าว
ชื่ออะไรนะ
เพิ่นคือเว้าไทยเนาะบัดนี้
ดาราดัง
ช้างครับช้าง ช้างครับ
ช้างจักรพันธ์
อันนี้ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับหลวงพ่อ
ไม่ไม่ดารา นักร้องอะชื่ออะไรนะ
น้องอุ๋งอิง น้องอุ๋งอิงกับบอสโจครับ
ไอ้แต่งตัวแล้วบ่
นี่เออ
โอ้นี่เดี๋ยวหลวงพ่อ
คุยกับหลวงตาเนี่ย
เออ
หลวงตาคุยกับเขาแน่
คุยกับผู้ใด
นมัสการครับ
เขากำลังไลฟ์อยู่
อืม อืม
โอ้หลายบ่ เอาหลาย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
หลายต้นบ่
ไลฟ์สดครับ
เอา น้อยแล้วนี่ตัวนี้
นะ
โอ้ย มาเป็นตาคังเลย
เขาให้เหรอ
มาเป็นตาคัง
เอาให้หน้านี้สั่งเนี่ย
เออไปถวายแล้ว
เนี่ย นั่นนะเป็น
ถวายแล้วคนว่าพุทธ
เออ
คุณมาทำอะไร
เอาพาเราไปอันนี้
เอาของ
เออ
เครื่องดื่มมาถวายครับหลวงพ่อ
หน้ากระดิบ
อันใด
ได้แล้วมาอีกอันหนึ่งแล้ว
บ่
อ่า
แม่น
เออ
ถวาย
เอาไปถวาย
เครื่องดื่มครับ
เออเอามากันเอา เออเอามา
พุทธเล่านะ
เออเออ
นี่ละ
เออเอา
ครับ
มา เอารับพรเอาบัดนี้
ครับ
เอา ยืนให้นี่แหละเอา อภิวาสนาสีริสนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมวัสันติอายุวโนสุขังพระลัง
ยังบ่ยินบ่มีมัดยังมาสอนมันว่า
สาธุ
เดินทางด้วยปลอดภัย ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุสาธุ
เดินทางไกลครับวันนี้เดินทางไกล สาธุครับ
ไปไหนกันต่อ
ว่าสิไปอำเภอ
ถามเขาไม่ได้ถาม
ครับสิพาไปแปลเพื่อนแหละมันไป
ลม ลมเย็นครับพี่น้อง
อ่านเอาอาหาร
เออเพิ่นสิ
ลมเย็นลมเย็น
มื้อนี้เพิ่นสิอันกลับ
ให้ลูกน้องมัน
แล้วก็มี
สิไปน้ำบ่
อันไปอันนี้
เออไปลงอันนี้ไป
ไป ลงแยกบ้านค้อครับ
โอ้อยากไปข้อ
เออไปขอนแก่น
แม่น
เพิ่นสิไปขอนแก่น
โอ้จะไปขอนแก่นบ่
อ๋อไปขอนแก่น
ไปขอนแก่น
แสดงว่า พ่อใหญ่โจอยู่แถวๆนี้สิ
ไม่ครับก็อยู่กับสารคามนี่แหละตั้งตีนก่อนบัดนี้
ไปทางไหนมันก็นก
เพราะว่าสิไป
อืมกำลังตัว
ทางไหนมันก็นกก็ไหวให้เฮือนฮอดซ่า
เออก็เดินทางมันก็เป็นสันละเนาะ
อืมใช่
หมอลำก็เดินทางกันล่ะ เดี๋ยวอันนี้
นะ
ล้างตีนให้พ่อใหญ่ก่อนครับพี่น้องอ่ะยายฝากแหน่ ฝากถือแหน่ <laughs>
มันสิฮู้จักถือบ่
ให้เห็นหน้าพ่อใหญ่ก็ได้ดอก
อ่า
โอ้ยขออนุญาตเด้อครับพี่น้อง มือกล้องมือใหม่ จับหม้องนี้มันจับหม้องนี่เอามือเฮ็ดจั่งซี้เออ นี่เอามือเฮ็ดจั่งซี้นี่นี่ จับทางหน้านี่ นี่เออ ได้แล้ว ก็หันมาหาพี่นำก็ได้
มา
เอาเด้อ
อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่แห้ง
ล้างตีนพี่น้อง
เดี๋ยวแง่ก็ต้องหมดเจ๊แง่ก็เลยวะ
เห็นข่อยบ่นี่
แง่
คือแต่พ่อใหญ่
เห็นบ่พี่น้อง
แต่ว่าอันนี่อันให้มันถือ
โอ้ยเนาะ บ่เห็นว่าเป็นหยังดอกว่ากล้องมือใหม่ มือกล้องกำลังหัด
ของผมมันบ่
เห็นพ่อใหญ่อยู่ แต่สร้างบ่เห็น น่ะเห็นแต่พ่อใหญ่
ก็อยากหักลงจังซี่อันนี้เห็นนี่หักจังซี่ก็เห็น
เออ
นี่เออ
เออหาของมันเบิ่งที่บนมันเห็น
โอ้ยขี้ไข่มาหลายแต่
เอาไว้บ่ได้ มึงมีใครแล้วคนบ่ได้
สิ่งสกปรก
โอ้ยขี้ไข่บ่เป็นหยังดอกอย่ามีขี้ไก่ก็พอ
คนบ่ได้ถูซื่อ
บ่ได้ถือ อุ้ยหลาย
ข้างแต่อัน
พี่น้องบ่ธรรมดาเด้นี่พี่น้อง อัน
เอาว่า
บ่ธรรมดาเด้นี่พี่น้องอัน สามเข่าสองเข่าตายาย
ตามเขาซื้อเมื่อยพอแห้งโอ้ยองตองปุ่น คงบ่มีพุ่งบ่มีลง
เออ
บ่มีแนวกิน ได้จ่อย
ผู้ใดจอยเจ้าบ่ โอ้ยจอยเนาะ
กินแต่ยา
จอยบ่พบจ้ะ
กินแต่ยานี่
อ่ะเดี๋ยว
เห็นอยู่ว่างหัน
อ่ะ
เห็นหดไก่หดหยังพุ่นล่ะ
เอาเหยียบหัวให้หน่อยเด้อบัดนี้
เอาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสติสตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติริโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโปปนายิโกปัจจตังเวทีจ
วันแม่วันพ่อเด้มื้อนี้
เวติจิจุยนหิตตุ อ้าวให้อยู่ดีไม่แห้งให้อยู่สุขทุกขัง
สาธุ
ให้ร่ำรวยไปมา ไปอย่าของไปอย่าข้ามาอย่าของ ไปให้เจริญเจริญให้โชคให้หมานให้มีแต่ คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองให้ มีผู้สงสาร กรุณาในต้น คนจนคนรวยก็คอยให้ปกปักรักษาเบิ่งเอา
คือบ่เห็นจ้ะเห็นแต่พ่อใหญ่
ขณะให้ไปทางนำให้มีผู้ดูแลไปทางเรือให้มีผู้
เห็นพ่อใหญ่หั่นเด้
อัน เดียวเบิ่งให้อยู่ดีไม่แห้งตลอดไปสาธุ
สาธุสาธุ
ต่อไปย่ายบัดนี้
อะนะวนะอะนะวนะอยู่ขังพลัง
โอ้ยปวดแขนน่ะก็มาเฮ็ดจั่งซี้ยังว่ากูปวดแขนกูเฮ็ดหยังบ่ได้เดะ
สาธุ
พอไก่ไก่กินอันนี้
ออกกำลังกาย
เออเอา
ออกบ่ได้ซ้ำขาลอย
เอาเดี๋ยวเกลือให้แล้วเนี่ย
มึงเกิดมึงอยู่ไส
ตีนเพิ่นเปียก
กูไปล้างตีนกูเกิดกูอยู่ไส
โอ้โหน้ำแล้ว
บ่ต้องล้างเอาอันมานี่มาล้างอยู่นี่นี่เนาะอุ้ย
เนี่ย
แต่แม่นเฒ่าครับ เนียนเดียวอยู่ไปทับท่าน ไปทับท่านแล้วก็จะไปอุดร
อ๋อท่านบอกใกล้เติมอยู่แล้วล่ะ
ไปเด้อ
ค่อยไปค่อยมาเอา
ไปกินแนวขาล่ำเลยเด้อ
จะไปหากินกัน
เนื้อ อุ้ยประชุมครอบครัวเนาะนี่เนาะ อันผู้หนึ่งก็นอนหาวอยู่
พ่อใหญ่นอนจ้าพักผ่อนกินนั่นผลหมากรากไม้
ผู้ใด อันนี้แม่นอน
กินแล้วบ่แม่กินแล้วบ่แม่
นี่แม่เฝ้าพ่อใหญ่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเนาะ
เออ แม่อยู่โรงพยาบาลนำพ่อใหญ่
เออ เอากินข้าวก็นอนซะพ่อใหญ่
แม่กินนำพ่อใหญ่
แม่ใหญ่ก็อยู่เฮือนนี่นั่น
แม่ใหญ่อยู่เฮือน แม่ใหญ่อยู่เฮือน
เออ เฝ้าหลาน
อยู่เฮือน เขาส่งเงินมาให้ซื้อแบตกินแล้วบ่